สวัสดีตอนเช้านะคะค่ะ ตอนนี้ทางต่ายเองก็ยังอยู่ที่ เกาะสมุยนะคะค่ะ แล้วก็ ก็ได้มา พักอยู่ที่บ้านพัก ซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยเขาเป็นชาวต่างชาติ แล้วเขาให้เราเช่านะคะสองหลังในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ ถูกมากจริงๆสองหลังนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหลังของ น้องตาลนะคะ ครอบครัว ไกด์นะคะที่พาเรามาเที่ยว ค่ะ แล้วก็อีกหลังหนึ่งเนี่ย ก็คือจะเป็นหลังใหญ่เลยนะคะ ที่ได้มาพักอยู่ เจ้าของบ้านออกมาต้อนรับอย่างดีนะคะ
Welcome.
Welcome
To this way, please.
<laughs> เจ้าของบ้าน
I would like to you looking around
อาราวเลยนะคะ
in room.
Room
Yeah.
ห้องแรกเลยค่ะ ก็คือเป็นอะไรคะ
Bedroom. This bedroom.
Bedroom อ๋อ
Yeah.
ค่ะ
And
and นะคะ ห้องนี้
toilet. Toilet. This here.
ค่ะ
This way.
อ๋อ
Yeah.
ก่อนที่จะไป toilet ใช่ไหม เดี๋ยวดูตู้เสื้อผ้านิดนึงนะคะ
Okay.
ก็มี ห้องนี้ก็จะ
I would like to show you
มี
this. And
โอเค ไม่ต้องเปิดเยอะก็ได้
open by.
<laughs> นี่ก็คือจะเป็นห้องแต่งตัวนะคะประจำของเรานะคะ
Yeah. Okay.
ไปเลยค่ะ ห้องที่สองนะคะ ห้องที่สองค่ะนำเสนอ
Come here. This is toilet.
Toilet
Yeah.
ห้องน้ำ
Yeah. Okay, really good toilet.
เข้าไป
And
จะสังเกตว่า
shower, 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 and
shower
charcoal. And
<laughs> จะสังเกตว่าอ่างน้ำเนี่ยเขาก็มีน้ำอุ่นด้วยนะเนี่ย
okay, some have all something
เออ
for you enjoy
จ้ะ
this toilet
โอเค
and
อันนี้คือ kitchen
chicken.
Kitchen ไม่ใช่ chicken
<laughs> Okay, maybe I pronunciation not good. Okay.
ตู้ เย็น
This one, this beer,
มีแต่เบียร์ทั้งนั้นเลยนะคะ
beer, water, and
ไอซ์
oh, I
เออ คือมีแต่ของคุณชายทั้งนั้นเลยค่ะ
okay. I would like to you drink beer with me, with us outside.
โอเค
Okay. What?
เอาเลยค่ะ ที่นี่เขาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ อย่างดีเลยนะคะ
Yeah.
มีทั้งกาน้ำร้อนนะคะ มีกาแฟ กระดาษทิชชู่เช็ดจานอะไรให้กับเรานะคะ ให้เราสามารถมา
Have a
ทำกับข้าวได้เลยค่ะ
elephant too.
ไมโครเวฟ เครื่องปิ้งขนมปังนะคะ
Elephant.
เขามีของประดับตกแต่ง
Elephant too, for sure. Yeah.
และที่สำคัญคือด้านล่างเนี่ยนะคะ จะมีถ้วยโถชามต่างๆที่คอยแบบเสิร์ฟ
Glass. Yeah.
มีวางเรียงรายให้กับเราเลยนะคะ
And
คือแบบว่า
this is homestay.
คือสามารถที่จะเข้ามาอยู่ได้กันทั้งครอบครัวเลยนะคะหลังจากนี้พาไปที่ห้องนี้นะคะ
Homestay.
เหมือนกับเป็นห้องรับแขกเลยค่ะนะคะ ก็จะมีจุดที่เป็นที
Excuse me. I would like to show you
อ้าว
this one
นี่คือ
for this baker and
อ๋อ มีเบเกอร์ด้วย
baker,
อ๋อ ระบบความปลอดภัยเขาดี
breaker. Yeah.
เยี่ยมเลยนะคะตรงเนี้ย
Yeah.
เจ้าของเขาเป็นแบบชาวต่างชาติ
And Wi-Fi, free Wi-Fi, free internet,
ฟรี Wi-Fi ด้วยนะคะที่นี่
and television,
ค่ะ แล้วถ้า
table.
มาตอนกลางคืนเนี่ย โคมไฟเนี่ย เปิดแล้วจะสวยงามมากเลย เมื่อวานนี้ เปิด
Show you, show you.
มีโคมไฟนะคะ หมุนเลยค่ะ เมื่อเช้านี้เรามาปิดเอง
Oh, sorry.
ค่ะ
No problem.
ไปทางนู้นดีกว่า
Okay.
ทางนู้นเปิดได้เลยนะคะ
And show. I would like to show you. You can rent this here.
นี่ เปิดให้แล้ว
Not expensive. Yeah.
นี่นะคะ แต่ถ้ามาช่วงกลางคืนเมื่อวานนี้เปิดโคมไฟนี่จะสวยมากเลย เดี๋ยวจะมีภาพให้ดู
Yeah. Okay. Over there too.
Over there นี่มุมนั่งเล่นค่ะ
Yeah.
โซฟา แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ถ่ายให้เห็นแบบทีวี
This sofa. You can sleep and sit.
นะคะ อันนี้คือเพื่อ Family ของเราจริงๆเลย พอมาอยู่แล้วเนี่ย เรานึกถึงพี่ๆน้องๆทุกคน
Yeah.
อยากชวนมาพักที่นี่
And see.
ในราคาพิเศษมากเลยจริงๆ ช่วงฤดูกาลนี้ low season ของเขาอ่ะ
Not expensive. Here, see.
ระเบียงประจำเลย ประจำการแลนด์มาร์คของพี่ประสิทธิ์ค่ะ นะคะ
This one too, for you. Okay.
เขามีกีตาร์ ด้วยนะ
You can play a guitar.
เดี๋ยวถ้าถ่ายช่วงนี้มันจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ
Okay, no problem. But you can walk, you can sit, you can swim.
เป็นบ้านที่ติดริมชายหาด
Yeah.
<laughs> น้องตาล
Okay.
จะมัวโทรศัพท์
น้องตาลนะคะ โอเค อันนี้ก็คือมีพัดลมนะคะ
Yeah.
อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ชิงช้าให้เราด้วย ที่นั่ง
คุณตาล I would like to show คุณตาล She guide for me from this
น้องตาล
tour
นะคะ เป็นน้องทีมงานที่น่ารักมากเลยนะคะ
is at yeah.
พาเรามาเที่ยว ถ้าไม่ได้น้องตาลเนี่ยเราก็คงแบบว่าเดินทางมาไม่ถึงนะคะ แล้วก็ไม่รู้จักใครในที่นี่ด้วยนะคะ
Yeah. This trip very happy.
ค่ะ คุณพี่ไม่จบสักที <laughs> แซว
Yeah. Okay.
ค่ะ โอเค ดีเพลงเพราะๆ โอ้โห เดี๋ยว ค่ะ นะคะ ที่นี่ก็คือจะเป็นชื่อว่าบ้านหมอกวิลล่านะคะ ซึ่งจะอยู่ในอำเภอเกาะสมุยนะคะ ลองไป search ดูก็ได้นะคะ มีเบอร์โทร แล้วก็แบบเมื่อวานนี้ก็หาแบบว่า โอ้โห แบบไม่ได้มีการวางแผนกัน แต่ก็โห ได้ในราคาที่แบบถูกมากๆจริง ลดราคาจากราคาปกติของเขาในช่วง high season ลงมานะคะถึง 40-50% เลย
Yes.
นะคะ ซึ่งถือว่าแบบ คือ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะนะคะ
This big room 2,000 baht.
นะคะ ตรงนี้ก็อยากให้พี่น้องมา นี่เป็นด้านข้างนะคะ ที่สามารถเดินทะลุออกไปทางด้านหน้าได้ เพื่อที่เราจะสามารถแบบเดินทางออกไปทางริมทะเลชายหาดได้อะค่ะนะคะ นี่มีจุดที่ล้างเท้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เราลงไปยังชายหาดได้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะนะคะ อยากให้พี่ๆน้องๆมาด้วยกันนะคะ มาท่องเที่ยวดินแดนเขาเรียกว่าหมู่เกาะสวรรค์นะคะ ในเมืองไทยเลยนะคะ ค่ะ โอเค สวยงามนะคะ ค่ะ ขอสวัสดีนะคะ และขอบคุณมากๆนะคะ ที่ได้รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ